ในโรงเรียนทหาร ผู้เล่นเซียงดาลุยยันเฉิง เจ้าจะไม่กลัวคนแบล็คโฮจริงเหรอ พวกเขาบอกว่าจะชนะพวกเราได้ มาจางคงสมาชิกของเซียงดา ข้าคิดว่ามันเป็นการหลอกตัวเอง พวกเขาไม่สามารถบอกนักข่าวว่าจะมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า วานจางจนสมาชิกของเซียงดา ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนบนอินเทอร์เน็ตพูดคุยเกี่ยวกับเกม ต่างก็บอกว่าเหยี่ยวดำอยู่เหนือพลังของมัน น้องนิวเนีย เกมกำลังจะเริ่มแล้ว แต่ทำไมเจ้ายังกินเยลลี่อยู่อีก แล้วใครคือคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้ ข้ากำลังพูดถึงเจ้า แม้ว่าเขาเป็นนักชกอันดับสองในแบล็กไวท์แต่ก็ยังดีที่มีใจให้เกมนี้ โค้ชของเสียงดาสุยยันดี ลีอยู่สมาชิกของเสียงดา การแข่งขันกับทีมแบล็คโฮระดับนี้ละนาคของเราไม่ได้กังวลอะไรเลย โค้ชระดับการจัดลำดับตัวในเกมนี้เป็นอย่างไร โค้ชเจ้าต้องการส่งเซียวนูหนูเพื่อเริ่มเกมก่อนหรือไม่ นั้นเป็นความคิดที่ดีจัง คราวนี้ระบบการแข่งขันเป็นแบบวงการต่อสู้ ข้าขอประกาศว่าให้ลีหยูเป็นผู้เล่นตัวจริง หอจริงเหรอ ลียูเข้าร่วมทีมเสียงดาไม่ถึงหนึ่งเดือน เขาเป็นผู้ที่มีศักยภาพดีมาก อย่างไรก็ตามระดับของเขานั้นปานกลางที่สุดแล้วในทีมเซนเทคทั้งหมด พวกเขาส่งผู้เล่นใหม่มาให้เราในเกมแรกจริงๆหรอ มันดูถูกเกินไป ใช่แล้ว พวกเขาหยิ่งเกินไป นี่คือรูปแบบของเซียงดา เนื่องจากเป็นกรณีนี้ รูปแบบของข้าจะไม่ธรรมดา ส่วนทหารแบล็คโฮรอบแรกคือจักรพรรดิหมาดำ โรงเรียนทหารเหยี่ยวดำรอบสองคือองหยาง Black Emperor เป็นผู้เล่นสำรองของทีม Black Hole ชื่อจริงๆของเขาคือฮันเซิน อายุของเขา สิบแปด ปี และเป็นน้องใหม่ในแผ่นยิงธนูปีแรก สถิติการชกมวยขาวดำก่อนหน้านี้คือศูนย์และไม่มีประโยชน์การแข่งขันเลย ถ้าเป็นแบบนี้น่าเบื่อมาก ดูเหมือนว่าข้าไม่จำเป็นต้องเล่น ความแข็งแกร่งของลีหยูสามารถชนะเกมได้ ข้าจะไปซื้อเยลลี่เพิ่ม เกมรอข้าสักครู่นะ การแข่งขันทีมชกมวยขาวดำนี้จัดขึ้นในชุมชนเสมือนจริง โดยใช้การต่อสู้ระบบวงล้อ คนแรกที่ได้รับสามแต้ม ผู้ชนะจะเล่นเกมต่อไปจนกว่าจะพ่ายแพ้ อุปกรณ์สแกนมืออาชีพจะขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของผู้เล่น การตัดสินคือหมัดดำหรือหมัดขาว เริ่มเกมได้ ตัวสำรองที่โง่เขลาคู่ต่อสู้ของเจ้าคือคมพลังแห่งใหม่ของเซินเต๋า กำปั้นสีขาวนี้ กำลังดูถูกข้าหรือเปล่า ฮะ มันเป็นไปได้อย่างไร นี่มันหมัดดำจริงๆ มันไม่สมเหตุสมผลเลย หมัดนี้ไม่มีเรี่ยวแรง หมัดดำอีกแล้ว ลียูเสียสองแต้มติดต่อกันแล้ว แกทำอะไรอยู่นะ มันเป็นระบบเสียงหรือเปล่า สองชกนี้ไม่เหมือนหมัดดำเลย ลียูอย่าประมาทนะ ใจเย็นๆ อย่าลงกลของฝ่ายตรงข้าม ครับโค้ช ข้าได้ยินมาว่าระดับของเจ้าอยู่ท้ายทีมงั้นเหรอ งั้นเจ้าโชคร้ายนะ หากเจ้ารีบเข้าสู่การต่อสู้โดยไม่รู้รายละเอียดของคู่ต่อสู้แล้ว แสดงว่าเจ้าแพ้ในเกมนี้ไปแล้ว อย่าพูดไร้สาระอย่างนั้น อย่ารบกวนการตัดสินใจของข้า ครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันเสียคะแนน แล้วเจ้าจะคิดได้ชัดเจนว่า ชกนี้เป็นหมัดดำหรือหมัดขาว หมัดดำแต่ไม่มีออร่าอาฆาตเลย หมัดขาวแต่เพิ่งตีแล้วสองครั้ง คราวนี้ หมัดดำหรือหมัดขาวกันแน่ กำปั้นดำ ประมาทมันข้าไม่สามารถตัดสินมันได้เลย ลียูไม่ได้คะแนนเลย นี่มันปลอมเกินไป หมัดดำสามครั้งแล้ว แพ้ เราแพ้แบ็คโฮในรอบแรก วินทอเกอร์ศูนย์คะแนน จักรพรรดิหมัดดำสามคะแนน เมื่อสิ้นสุดลงแล้ว จักรพรรดิหมัดดำแห่งสถาบันทหารแบล็คโฮ ชนะเกมด้วยสามต่อศูนย์ ดูเหมือนว่าวินสเปเปอร์ลียูของเซียงดายังอายุน้อยมากเกินไป หลังจากชกแรกจิตใจของเขาถูกโจมตีและเขายังคงเสียคะแนนต่อไป ถึงอย่างไรก็ตามผู้เล่นที่โดดเด่นมากมายในเซียงดา ให้เรารอติดตามผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา นักข่าวคนนี้พูดได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของซีออนเดียว ไม่ต้องสนใจเธอ เซียงดาเย่อหยิ่งเกินไป ฮันเซนต้องชนะ ยานหราน ดูสิ ทุกคนบนอินเทอร์เน็ตพูดถึงการแข่งขันรอบนี้ พวกคนนี้มันโง่จริงๆ และตอนนี้พวกเขากำลังสนับสนุนฮันเซนอีกครั้ง ไม่คาดคิด จักรพรรดิแห่งหมัดดำจริงๆแล้วชนะสามต่อศูนย์กับวินสเปเปอร์ลียูได้ มวยดำของเขาช่างอัศจรรย์มาก เซินเต๋ออาจจะประชดประชันได้ วางยังจุนต่อไป ระวังอย่าประมาทคู่ต่อสู้ และสังเกตการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้อย่างระมัดระวัง ครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า จักรพรรดิหมัดดำ วี เอส ลี่หยางเทียนเจี้ยว ช่างเป็นจักรพรรดิหมัดดำ เจ้ามีศักดิ์ศรีมากพอแล้ว ข้าจะให้เจ้าสมบูรณ์แบบสามศูนย์